สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว ตัวนี้เป็นโรดิโอนะครับโรดิโอ ตัวสูงแท้โรดิโอแท้นะฮะ ตัวสูงทำยีราฟแคระครับผม ฝนตกนะฮะอาจจะไม่ได้เดินดูรอบคันเดี๋ยวไป ฟังเสียงเครื่องใกล้ๆทีเดียวเลยพอดีฝนตกฮะพอดีอยู่ในปั๊มนี่ <laughs> พ่อค้าสู้ชีวิตครับพอดีล้างรถเพิ่งเสร็จก็เลยเอามาขาย โพสขายก็เลย รถคันนี้มีโบ F55 นะครับมีอินเตอร์หน้ามีปั๊ม12 มิลเครื่อง 3,000 นะฮะตัวนี้เป็นโรดิโอแท้ตัวสูงนะฮะตัวสูง จัดทรงโหลดยีราฟแคระนะครับมีเบาะซิ่งข้างในนะครับ ไฟเป็นไฟซีนอนนะครับไฟซีนอนยางนิโตะนะครับโช้คหลังปรับระดับ8นะครับตัวนี้ คือรถสีสันโดยรวม 80% ครับผมมีร่องรอยตามการใช้งาน ท้ายมี ช่วงนั้นมีบุบหน่อย นะ แล้วก็ฝาท้ายมีรอยหน่อย ตอนนั้นสีรอบคันก็ถือว่าสวยงามนะครับ แก้มเป็นแก้มคาร์บอนหุ้มนะครับสวยแล้วก็ฝาคาร์บอนแท้ นะ ฝนไม่เป็นใจเลยเมื่อกี้ไม่ตกเลย เนี่ยนะ ระบายแทบไม่มีนะเจ้าของบอกว่าเพิ่งโอเวอร์ฮอนมานะครับ นี่นะฮะ ความร้อนไรปกตินะครับรถ ผมขับมาจากสุพรรณครับตอนนี้ เสียงหอบเพราะๆเลยนะครับเสียงหอบเพราะๆเลย โช้คหลังไปปรับระดับนี่ฮะโช้คหลังเป็นปรับระดับนะฮะ โช้คหลังเป็นปรับระดับแล้ว นี่ก็มีร่องรอย นี่นะฮะ แล้วก็ ร่องรอยตรงนี้หน่อยนะ ส่วนสีสันรอบคันสวยงามครับแอร์เย็นครับผม นี่ แอร์เย็นนะครับ โอเคครับจบการรีวิวนะครับฝนตกด้วย ยังไงสนใจติดต่อได้นะครับขอบคุณครับ